กราบสวัสดีพี่น้องประชาชนทุกคนนะครับผมวันนี้มารีวิว สาหร่ายพวงองุ่นนะครับผมนี่
ผิวพรรณนะคะทำให้
นี่เลยเห็นไหมเอ่ย
ผิวพรรณเราไม่แห้งกร้านแล้วก็ช่วยทำให้ผิวเราเนี่ยชุ่มชื่นบำรุงเส้นผมผม
นะครับ แล้วก็ น้ำจิ้ม ตำเองนะครับผมนะ
ขาดร่วงนะคะ
อ่า
แล้วก็
มองกล้องเลย
บำรุงสายตาบำรุงสมอง
แล้วก็สาหร่าย
เอาให้เสื้อเหลือง
<coughs> เขา
บำรุงสมองด้วย
ในกล่องนึงก็จะมี
อ่าสำหรับเด็กนักเรียนที่พักเรียน
สาหร่ายพวงองุ่นแล้วก็
บำรุงสมองบำรุงสายตา
น้ำจิ้มนะครับนะ อ่า
เดี๋ยวเอาสักถุงนะคะ
อ่ะ
ชื่อร้านตามนี้เลย
เอาทางที่ชอบบ้าง
นะ
มามา
ก็
มีทั้ง Facebook แล้วก็เบอร์โทรนะครับผมนะสามารถติดต่อสอบถาม
จากไหนมาจากทะเลลึกหรือเปล่าเนี่ย
ส่งตรงมาจาก
ราคาแล้วก็
นึกว่ามาจากทะเล
ทะเล
จัดส่งได้เลยนะครับ
ลึกลึกอะไรเงี้ย
อ่า
แบบว่าต้องไป
เราก็จะมาถึง
เอามาจากปะการังเลยนะคะ
วิธี การชิมแล้วอ่า
original
เข้าสู่ขั้นตอนการชิม
แม่บอกว่า
แล้วเราจะมาบอกสรรพคุณ
ถ้ากินแบบ
สรรพคุณก็หนึ่งเลยบำรุงผิวพรรณให้ชุ่มชื้น
ธรรมดาก็จะได้รสชาติของความเป็น
สองบำรุงสมองสามบำรุงสายตา
องุ่นที่มาจากทะเลจริงๆค่ะกรอบมาก
อ่า มีอีกเยอะมากมาย
กินแล้วมันจะปรับความ
กินกินแล้วผิวกระจ่างใสนะไม่ต้องถามว่าทำไมคนรีวิวถึงผิวดำ
คุณแม่นะกินอีกละ ค่ะ ค่ะ
เพราะกูอยากขาว
จิ้มน้ำจิ้มก็อร่อยนะคะ
จิ้มจิ้มหน่อยจิ้มซีฟู้ดหน่อย
อ่ะ เราก็จะมาชิมกันเลย
อ๋อคุณแม่เขาชอบความแบบว่าทะเลนะคะ
พวงใหญ่ๆเลยอ่ะ อ่า
ไหนๆเอามาให้เบื้องหลังชิมบ้างที่สักอันนี้เอาเบื้องหลัง
อ่าเดี๋ยวให้ ให้ท่านพ่อ
เอาเบื้องหลังชิมสักอันนี้ กราบงับ
หืม
เดี๋ยวให้มันดังๆหน่อย
อ๋อต้องให้ไม่ไม่ไม่นี่หน่อยเหรอคะ
เต็มปากเต็มคำ
เอามาจิ้มเหรอเอามาจิ้ม
ไม่จิ้มให้ตา
อร่อยมาก
ดิมาจิ้มดิ
กล้องหน่อย รู้สึกว่า
อร่อยมากครับทุกคน
ตอนนี้หยุดไม่ได้แล้วนะคะ
นะ อยากให้ลอง
ซ้ายและขวานะคะกับ
นะครับราคาไม่แรง
เสียง
ไม่แพงแน่นอน
กรอบมาก ไงคะ รับรู้ได้ถึงความกรอบ
นี่เลยครับ นะสาหร่ายพวงองุ่น
ก็
อืม
นะครับ
มันจะเหมือนเป็น
มี Facebook ด้วยนะ Facebook แล้วก็เบอร์ติดต่อนะครับ
กรุบมันกรุบกรุบแบบ
อ่าเดี๋ยวจะ
ได้เลยค่ะ
แปะไว้ใต้ description นะครับ
เหมือนกินลวกปลาหมึกเลย
อ่าเดี๋ยวจะ
น้ำจิ้มน้ำจิ้ม
มีขึ้นโชว์ด้วยอ่า
เนี่ยมาแบบเอามาแบบไม่จิ้มเนี่ยแบบ
ก็จะประมาณนี้
อ๋อถ้ามันทะเลแบบไม่จิ้มนิดนึงก็จะได้ความเป็นทะเลนิดนึง
เดี๋ยวเรามาชิมกันครั้งสุดท้าย
อืม
นี่เลย
อ่าหลายคนชอบแบบไม่จิ้มนะคะ
จะลดจะลดน้ำหนักป๋าจะลดน้ำหนัก
พี่หมิว
บอกเลยค่ะว่าถ้า
อร่อยไหม
คนไหนอยากลดน้ำหนักนะคะ ทานได้ค่ะ
อร่อย
กล่องนึง
อืมครับ
มากเลยนะ
ก็พอดีอิ่ม
อร่อยสุดๆ
ช่วงเย็นเลยค่ะทุกคน
หนึ่งร้อยบาท
อืม
หนึ่งร้อยบาทต่อกล่องนะคะกล่องขนาดนี้นะคะร้อยห้าสิบแล้ว
อร่อยมาก นะครับ นี่
ยอด
กล่องเล็กก็มีนะ
สดใหม่ๆเลย
ถ้าอยากรู้ใต้คอมเมนต์เลยค่ะ แม่คะค่ะ
ใต้คอมเมนต์
อ่ะ
หลายพวงแล้วหลายพวงแล้ว
วันนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับ
ดูดิ
นะ
แม่ท่าทางจะติดใจ นิดนึงนิดนึง
ฝากช่องนี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจทุกคนด้วยนะครับผม
อะไร ยั่วๆเลยค่ะ
วันนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ
อืมพอแล้ว